หมักม่วงนะง่าสิบ่ฮักบ่แม่
เป็นใหญ่คือก็ฮักกันดีแหละ
หมักม่วงพี่น้องเอ้ยป้า กองจนสิคงดินเด้อหมักม่วง <laughs> ป้าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมาวันนี้ <laughs> ท้องฟ้าแจ่มใสมีแดดเด้อมานี่ทุกคนเลย หลังจากที่ฝนตกเนาะเมื่อก่อนนั่น มื่อนี้เห็นหน้าแดดแล้วมื่อนี้ เห็นหน้าแดดแล้ว บรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงเด้อพี่น้องเอ้ย ทางนั้นจุดขี้เหนียวหมักม่วงนะง่าสิบ่ฮักบ่แม่
เป็นใหญ่คือก็ฮักกันดีแหละ
หมักม่วงพี่น้องเอ้ยป้า กองจนสิคงดินเด้อหมักม่วง <laughs> กองจนสิคงดินพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยสามหมากกะ งาหนึ่งสามหมากสี่หมากเนาะคันว่าเพิ่นบ่ล่นนี่แห้งฮักเลยพี่น้องเอ้ย
มันลดลง บอกว่าแต่ละมื้อ
อันนี้นะงาเพิ่น จนกอง สำบายดีสำบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดียามเที่ยงเที่ยง เปิดภาพออกมาวันนี้ถือถ้วยน้ำหวานทุกคนเลย <laughs> กินน้ำหวานบรรยากาศยามเที่ยง พอดีว่าเมื่อนี้ป้ามินตากับเอื้อยเพิ่นอยู่หน้าทุกคนเลย สบายมื่อนี้สมอยอยู่
มาแล้วมาแต่แม่
<laughs> อยู่กับ อยู่กับแม่สองคนเด็กพี่น้องเลยเอากันกินต้มหวาน ต้มหวานนะ หมักใส่กับข้าวสังคู ปรุงหม้อแล้วว่า <laughs> ลืมใส่กะทิไปต้มใหม่อีก <laughs> สองรอบ
คักแล้วเนาะ
<laughs> เป็นแม่ค้าขายน้ำหวานมาได้แล้วแบบนี้ พอดีลูกค้าโป๊บหนี้เบิดเลยพี่น้องเลยแบบนี้ <laughs> มากินน่ะก็สีจางๆหรอวะ ลืมใส่น้ำกะทิ ถุง15,000ถุง15,000ก็เป็นเงินบาทไทยก็20 บาทเลยพี่น้องเลย
ที่ถุง6,000
ข้าวสังคูแพงแพง แต่ก่อนถุง 5,000 กีบเนาะ
บ้าน 6,000 5,000 6,000 7,000ลายมาก8,000วันนี้15,000เลยสิ พอปีเนาะ
ว้าว
พอปีคือน้ำมืดนี่แล้วก็
ราคาทองคำน่ะซื้อเมื่อก่อนน่ะ18,500เมื่อวานนี่19,000ปลายแล้วทุกคนเลยสองสลึง <laughs>
อ้าวทุกมันเปิดให้ มีเงินซื้ออะไรดีเนาะ มีทองอะไรดีได้
ราคาขึ้นแห้งอะไรมันยังก็ขึ้นเบิด ขึ้นเบิดเลยทุก อย่าง จักสิปบไปอยู่ใส่เลยพี่น้องเลยวันนี้ <laughs> หาแผนสิปบหนีก่อน หมดลงดินว่าวันนี้
โอ้ยบ่รู้ดีมันก็ตกมาหมุนขึ้นมาก็คือเข้านะ
<laughs> ปบหนีได้เนาะหนีลงพื้นดินก่อนเนาะช่วงเงินเฟ้อนี่
ซื้อหนังกระแพงซื้อหนังกระแพง บ่ได้บ่ว่า
พี่น้องทางฝั่งไทยมาเที่ยวฝั่งลาวถึงง่ายอยู่เนาะเงิน
อ๋อเงินเป็นราคาอ่ะมันก็มาเที่ยวสบายเลย
เพิ่นเป็นราคา แต่เฮาอยากไปเที่ยวฝั่งไทยนี่ยากเด้พี่น้องเอ้ย
แต่เอาเงินเพิ่นใบหนึ่งก็บ่อย600,000 700,000เนาะ
วางแผนใหม่ก่อนบัดนี้ เกิดชาติหน้าก่อนสิไปหาเงินทางฝั่งไทย <laughs>
ปานเพิ่นสิ <laughs> ปานเพิ่นสิจื้อได้
ถ้ามีชาติหน้าพี่น้องเอ้ย <laughs> ชาตินี้คือสิบ่ได้ไปแล้วชาตินี้
ทำบุญไว้หลายๆค่ะไม่ได้ไป <laughs> ทำบุญไว้หลายๆ
ชาตินี้ถ้าหาเงินได้ก็คือสิได้แต่ไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย ถ้ามีโอกาสเนาะแม่เนาะ ได้ไปเที่ยวแล้ว เจ้าก็ได้ไปเที่ยวไกลอยู่บ่แม่ทางฝั่งไทย
บ่เลยบ่เคยไปเมืองไทยเที่ยว
เอ้าอันเจ้าไปอันนั้นไปทำบุญซื่อเนาะไปเที่ยวนี่ย่างเนาะแม่เนาะ
บ่เคยไปไปหาทำบุญไปอยู่ไป
โอ้
ร้อยเอ็ดนั่นแหละฮอดร้อยเอ็ดกับฮอดร้อยเอ็ดกับมุกดาหาร
ไกลสุด ไกลสุดฮอดร้อยเอ็ดเนาะจ้ะ
ฮอดร้อยเอ็ด
ยังบ่ได้ไปเที่ยวพี่น้องเลย
แต่เวียงจันทน์ยังไม่ไป
ฮะ
ว่าเจ้า
ยังบ่ได้ไปเวียงจันทน์
ที่จางแห้งแต่ว่าอันนี้ก็ใช่
กินไปกินมากคือจางเลย ทำนี่แล้วจะหมกเป็นวัด เป็นไอ
มันเนี่ยเนาะ
จนเหย้าพี่น้องเลยงานดองลายนะแม่เนาะ งานดองงานบุญเมื่อคืนนี่ล่ะข้างเฮือนนี่งานบุญ
งานบุญล่ะงานดองวานนี่ บัดเงินแต่เงินแล้วก็บัดเกียด
เบิดเงินไปแล้ว
ใช่บาทก็มาคู่บาทขึ้นบาทกับบาทนี่คู่บาทหลายสิบกว่าบาท
ยาคูก็มาหลายได้บัดนี้เนาะ
ได้คู่มาหลายอยู่ไป
ยาคูมาแต่ทางฝั่งไทยนี่เพิ่นก็มา
แน่กับทางบ้านแน่ทางบ้านพวกใหญ่แน่กับ
เรื่อย
กะลากับจัวแน่
มีทางอันยาคูครูบามาแต่ทางวัดบ้านอื่นแน่นะก็รวมทั้งหมดก็10 กว่าองค์พอได้เนาะ
ทั้งจัวแล้วผู้ใหญ่กับทำที่องค์
งานบุญนั้นส่วนหลายแหละคนบ้านเฮาแหละคนเสียชีวิตสิเป็นฤดูใดหรือว่าฤดูฝนเพิ่นก็สิโฮมไว้นะพี่น้องเอ้ยประมาณ 3-4 เดือนเพิ่นจึงแจกข้าวเทื่อนึง ก็เลยหลาย
โฮมไว้ แล้วเวียกแล้วงานเพิ่นจังแจกเข้าทำบุญนำ
ก็เลยหลายคนเนาะ
โฮมกันไว้โฮมไว้คนนั้นก็ตายคนนี้ก็เสียโฮมไว้แล้วก็หลายแล้วมาทำบุญยามแลงยามเดียว
ก็เลยส่วนก็เลยฤดูนี่นั่นเป็นฤดูอันน่ะ
มันก็หลายกัน
ทำบุญก็แม่นฤดูเสียเงินก็แม่นทุกคนเลย คือเมื่ออื่นนี่สามงานเนาะแม่เนาะบ้านเฮาเนาะว้าสามงานพุ่นทุกคนเลยเมื่ออื่นนี่
ทางงานดองเนี่ย ทำงาน แม่ เมื่อ
<laughs> จนลักตักเข่าวคายมาก่อน <laughs> ลักตักข้าวขายพี่น้องก็บ่ไหวหลายงานโพดนะ จนเหงาเสียเงินบ่พอยังเมื่อยอีกโอ้ยเมื่อยแห้งช่วงนี้บ่ไหว เมื่อยเสียเงินแล้วก็เมื่อย ไปหาอันน่ะกินซีนแน่
ขามันกินแล้วไปกัน
คือทางแม่เพิ่นน่ะบ่ได้กินซีนเนาะ
ไปกัน
ไปก็ไปซื่อๆบ่แม่บ่ได้น่ะบ่ได้กินซีน ก็คือว่าแหละซีนช่วงนี้ก็กินก็อยากกันนะระมัดระวังแน่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันงัวควายน่ะเป็นพยาธิเนาะ
แต่ธรรมะเพิ่นมากินชิ้นเด้
มันเป็นพยาธิน่ะนะไข้เลือดดำได้ไหม
เพิ่นว่า เออเพิ่นว่า
อันงัวนั่นคนเฮาอะ ติดถ้าว่าไผติดเนี่ยโอ้อันตรายได้เป็นตาย้านคือหยัง
เลือดดำติ
พยาธิไข้เลือดดำ
ว่ากินชิ้นนิดมันคักเลยเนาะ ถ้าจะนำไปเฮือนแม่ท้องนี่คือดาบที่ถูกออกมาน่ะออกมาเพิ่นมาหากันท้องไม่ลำต้น
แล้วก็หมู่บ้านเฮานี่ส่วนหลายเพิ่นเฮ็ดตามงานดอกงานบุญน่ะ
ก้อยเห็นดิ
อยากเฮ็ดดิบ
ก้อยดิบเลย
แล้วก็พากันกินดิบ
โอ้ยแต่ง่ายอยู่หรอกย่านนะคะอันนี้
เห็นแล้วก็เป็นแต่หน้าอยู่ได้
ไปใจไงไปเห็น
ก็ส่วนน้อยที่เขาเจ้ากินสุกหั้นนะทุกคนเลยแล้วก็ส่วนหลายน่ะกินดิบ
ส่วนลายละลาบชุกบ่อยากมีไปมาแล้วมีแต่เห็นลาบเลือดถูกคน
เนาะ บ่อยากมีละ แล้วก็มีอุ้ย
เจ้ากินเลือดพอ
เขาเจ้าอยากเฮ็ด <laughs> เขาเจ้าอยากเฮ็ดดิบหลายบ้านเฮาน่ะแล้วก็พากันเป็นแล้วก็ส่วนหลายน่ะจะพากันนั่นแหละจะพากันตายเลย
เป็นโรคตับแข็งกระตายกระตายแล้วเขากินดิบ
แล้ววันนี้แหละ ฤดูนี้แหละพากันเฮ็ดบุญมัน ประมาณยังหาหกงานเพิ่นบ่ในบ้านเฮา
โอ้
เนาะงานบุญนี่ยังหลายเด้พี่น้องเอ้ย คันบอกขายข้าวอีกคนแล้ว
เออ หัวอีคมนะคมเลยดิเฮ็ดแบบ
แม่นเฮือนอันนั้นแล้วก็เฮือนชาวกันนี่แล้วก็หลายหลายเฮือน
หลายงานอยู่ไหน
แล้วก็การจัดงานบุญนี่ก็หนักหน่วงพี่น้องเอ้ยอยู่ตามชนบท บ้านพี่น้องมินตานี่ เอาคักๆนี่3 วันจังแล้วงาน มื้อที่หนึ่งนี่มื้อห่อข้าวต้มเนาะมื้อห่อข้าวต้มนี่ ก็ซ้ำมื้อบุญคนก็มาหลายเต็มเฮือนคือกันเนาะแม่เนาะ
โอ้ทำบุญมื้อนั่นจัดแจงนั่นมื้ออันห่อข้าวต้มนั่น
เพิ่นสิมาจัดมาแจงห่ออันยิบต้นยิบหยังก็แม่นมื้
มีหยังกะ ยิบต้นมือนั่นกะมา
อห่างหาก็เกียมเนาะ
ยิบพุงยิบไปสั่งกะมือห่อข้าวต้มหั่น สีเผิงสีเทียนกะมือนั่นมีล่างพุงล่างอันนะล่าง
มื้อห่างหาก็เกียมบ่แล้วกันเนาะ
ล่างกองบุญเฮ็ดกองบุญเฮ็ดไปทำมัดกองบอกกองบุญมือนั่นเฮ็ดเรียบร้อยบัดมือโฮมนี่ไม่ได้เฮ็ดหยังมีแต่พักกันนางดิ่นชมเสื้อผารับสิทธิ์
มื้อ
ก็อันนี้ไปนั่งกินแล้วเวียกอะไปเนี่ยว่าอะไรเวียกยังได้เด้
มื้อ
กองบุญเพิ่นก็ตั้งกันแต่เช้าบัดนี้
หากแต่ละหมู่บ้านน่ะบ่ได้คือกันได้พี่น้องอะ
พากันไป
สำหรับหมู่บ้านน่ะนะของแม่น้องมินตานี่มื้อโฮมน่ะเป็นมื้อนั่งฮับแบบว่าคนมาโมมาทานเนาะ
มีแต่หนักคนมาโมมาทานหับเอาเงินเอาคำเท่านั้นมีของกินของทานกับมาแจกให้หมู่กินมื้อบุญนั่น
แม่น ส่วนว่าบ้าน ถัดๆไปอีกหรือว่าบ้านอื่นก็สิแตกต่างกันอีกก็สิบ่คือกัน
ต่างกันได้ไม่ได้คือกันได้ไม่ได้คือ
บ่คือกันแต่ละบ้านบ่คือ และ ไปถ้าไปสมเทียบแถวบ้านนาว่างเนาะแถวอันน่ะเซบังไฟนี่แห่งในกว่าบ้านเฮาอีกอันนั้นน่ะ
เอาเห็นแล้วบัด
แบบเมื่อบุญนี่เขาเจ้าฟ้อนรำวงน่ะเบิดมื้อกลางเว้นน่ะ
แม่นี้เขาไป
อ๋อ ทุกฟ้อนรำวงน่ะ
กับพ่อโตที่นั่น บ้านนั้นหมู่ข้าวไร
แม่น
พักกันพ่อกลางเว้น
ฟ้อนกลางเว้นเลยเขาเจ้าเห็นห่านรำวงขึ้นนะพี่น้องเลยแต่ว่าบ้านเฮานี่ฟ้อนอยู่แต่เจ้าฟ้อนกลางคืนอยู่ในหมู่บ้านแม่น้องมินตานี่
บ้านเฮาเนี่ย พากันไปโม่ไปทานค่ำมากกับพากัน พ่อนะวงข่มงั้นบ้านเฮานั่น
พบงานกลางคืนเนาะ
ข่มงั้นกลางคืนแจ้งมาให้บาดหยาดน้ำแล้ว
คืออยู่บ้านนาว่างอันเฮาไปปีแล้วเนี่ยกลางเว้นนี่เบิดมื้อแล้วกลางคืนก็เบิดคืนอีกได้ฟ้อนนะ
แม่นและไปตะกี้ตะข้าไปกับพ่อตัวกี้นะ
อ๋อแห่งในแบบว่า
พากันพ่อนะวงกลางเว้น
บ่อยากให้เว้าถึงอัน รายจ่ายนะทุกคนเลย
มีเหล่านี้
บางคนก็ปิ้นหนี้ผู้แลเพื่อแล้วงาน
คันเงินบ่หลายแน่โอ้ยว่าแล้วบ่พอ
แม่น คันเงินบ่หลายนี่โอ้แห่งอันนั้น คัน คือบ้านเฮานี่ยังซ้ำนี่แต่ว่านี่ก็ยังยับขึ้นหลายเนาะยังยับขึ้นหลายแบบรายจ่าย
กี้บ่ยากตะกี้นั่น จะว่าตะกี้แต่พอแต่แม่
แต่ข้าว รุ่นพ่อรุ่นแม่ตะกี้ได้ใช่ไหม
บ่แพ่บ้านแพ่เมื่อกับมือโฮมต่างหากมาแล้วก็เอื้อยน้องพากันห่อกระต้มเล็กหน่อยก็แล้วไปนี่มามือนี่นั่นมือที่ถึงเรื่องพากันห่อกระต้มเมื่อบ้านมาโฮมกัน
แต่ก่อนนะ
บ่ได้เฮ็ดตะกี้น่ะแบบนี้นะ
อันเบิ่งห่อข้าวต้มนี่บ่มีแต่ก่อนแม่นบ่
เอื้อยน้องเฮาเองห่อกระต้มสู้พักห่อกระต้มเอื้อยน้องเฮาเองห่อกระต้มนะ
อันเพิ่นมาเริ่มเฮ็ดแบบนี้นะจัก
โอ้10 กว่าปีแล้ว
หมุ่ง10 กว่าปีนี่บ่
10 กว่าปีแล้ว 10 กว่าปีแล้ว
เฮาก็ลืมล่ะ แต่ก่อนนี่ เฮ็ดอยู่กับบ่ได้คือคืนป่านนี้เนาะมื้อห่างหากะเกียมน่ะเนาะ
ไม่ได้คือ บ่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะมื้อห่างหากะเกียมน่ะซ้ำกันกับมื้อบุญ
มือบุญใหญ่
พี่น้องเอ้ย
ย่อผ้าเข่าแล้วแล้วก็ห่อกระต้มไล่ผู้หาคมพกคมเพิ่นก็ย่อผ้าเข่ามากินผู้เมื่อกะเมื่อผู้ย่างกะพากันจัดแจง อันเครื่องเกาะกองบุญแล้วผ้ากะมัดแล้วมัดโฮมไว้มื้อเช้ามาเพิ่นก็ตั้งจัดเตรียมแต่เช้าตั้งกองบุญขึ้นคนก็มาโมมาทานบัดนี้มื้อตื่นมามาโมมาทานแล้วก็มากินมาทานน่ะ คนก็หลายแล้ว
เป็นแบบนั้น
แบบนั้นค่ำมาก็คบงั้นกันแล้วบัดนี้พ่อนะวงแล้วบัด
ครับ พอลำวงกลางคืนมาปัดอยู่แถวในเมืองก็ต่างกันอีกพี่น้องเอ้ย
บ่มีในเมือง
ในเมืองอ่ะเขาเจ้าเฮ็ดเงียบสม้อยอยู่
สงบ
เฮ็ดสงบแต่ว่าคือหมู่บ้านโพนสิมนี่หมู่บ้านแม่ย่าเฮานี่ก็เริ่มอยากมีลำวงได้อย่างนี้
ตะกี้ไปพ่อเนาะ
เห็นบ่เฮาเมื่อปีแล้วนี่เอิ้นแม่ย่าน่ะเขาเจ้าฟ้อน
พากันพ่อ
เด้ ยับเข้ายับเข้าใกล้สิหาวงดนตรีใหญ่เด้
พวกมีห่างใหม่ๆแล้วก็ต้องลงมาต้อนร้านแหละ
แม่น เอ้ยพี่น้องเอ้ย ก็ ก็เป็นฮีตของประเพณีแต่ว่ามันหักเริ่มอยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
เปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่ารายจ่ายนี่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น <laughs> เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใครมีงานก็ถือว่ามีหนี้เนาะ แต่เดี๋ยวนี้นะ
เออคันงานบุญ งานไผบ่มีเนี่ยโอ้ยขาว่าเป็นช่องโตก็บ่พองานบัดนึง
เดี๋ยวนี้นะ แต่ละงานนี่เขาเริ่มแบบ ฆ่าสัตว์ตัวใหญ่นี่ประมาณ3 โตวได้พี่น้องเลย
ช่องโตก็บ่พอ
2 โตวบ่พอเขาเจ้าเริ่มเอา3 โตวแล้วเป็นงานบุญนี่เนาะ งานบุญแต่ว่างานดองนี่บางงานกับเขาเจ้าเฮ็ด3ก็มีคือกัน เขาเจ้าเฮ็ดใหญ่ผู้เฮ็ดใหญ่นะ แต่ซองนี่บ่รุดแล้วบัดนี้นะ2 โตว เขาเจ้าฆ่าสัตว์นะโอ้อันตรายหลาย
คนมาหลินลาย
มันคนหลายบ่เรื่องใดๆเนาะ
งานแต่มื้อเพื่อเพ่งผีเพียงงานเบิดคืน คนดินน่ะตื่นมากับงานอีกค่ำมากับงานอีกเอา <laughs> 2 วันเนาะ2 คืนเนาะ
บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดคือเฮาอยู่บ่เนาะจังว่าบ่ได้เฮ็ดคือเฮาจังเนาะ
นั่นแหละ
ทางเฮาว่าบ่มีเงินบัดแฮงพากัน <laughs> แฮงพากันกินกันพากันลิ้นเฟ้อ
กินกัน
จังว่าพากันย้อนสาเหตุแบบนี้จักจังบ่
แต่ที่จริงยากเลย
จึงพากันทุกข์ไปได้เลย <laughs> เงินจึงบ่มีแม่นความว่าพี่น้อง FC ว่าอยู่บ่จักทุกคนเลย เพิ่นว่าพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่ได้ คนลาวเฮานี่
แม่นอยู่แล้ว
บางคนก็เฮ็ดเกินฐานะเพิ่นว่า
แม่น
หมู่เฮ็ดแนวใดเฮ็ดนำหมู่หั้นนะที่จริงนี่ เฮาบ่เบิ่งซะว่าเฮาเนี่ยเฮาสมควรเฮาเฮ็ดได้ส่ำใดหั้นนะบัดเห็นหมู่เฮ็ดแบบนั้นเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปคือกันหั้นนะมันก็เลยอันเป็นอันตามๆกันไป
ไปจ้างตู้เข้ามาอีกเป็นล้านกว่าบัด
แม่น ก็คืองานบุญนี่ก็เห็นหมู่จ้างตู้ตัวเองผัดบ่มีคือหมู่ผัดบ่คือหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็ต้องได้ไปจ้างตู้มาอีกเนาะตู้มันก็ราคา
บัดเมื่อว่า ล้านปลายล้านหาล้านหกเลย
4,000 บาท คือเพิ่นจ้างมาเมื่อวานนี่ก็ บ่แม่น3,000 กว่าบาทเพิ่นว่า
ล้านห้า
อันนี้
ล้านห้า คันหมอเอาก็ได้อยู่เขาจะพ่อจากม่วนนี่เลยสัตว์
2,000 กว่าบาท
ตาเฮานี่บัก <laughs> แล้วมาแล้วตาตัวเองนี่
เฮาผัดคือเว้าแหน่บัดคือเซโมอีกเนาะ
หมู่จากพ่อหมู่จากม่วนเห็นเลยจ้ะหมู่จะมันเมือง
เฮาผัดอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองแบบนี้หั้นนะพี่น้อง
คือว่าที่ไปต่างแท้หมู่บัดเว้าเจ้าบ้านนี่
<laughs> สาเหตุแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยจึงพากันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอีหยังก็คือกันเบิดหั้นนะ
ว้า พากันเฮ็ด คือกันค่ะ กวาดรอบกวาดเพียงจ้ะ
ตามบ้านนอกคอกนาเฮาผัดแบบนั้นบ่เฮ็ดคือหมู่ผัด
โอ้
เป็นอันบ่คือเฮาผัดอยู่น้ำบ้านน้ำเมือง
ไผสิคมงานให้เจ้าบ่
หมู่ผัดบ่มาหาแบบนี้หั้นนะ
บัดบ่เอาคือหมู่ ถ้าไปในเมืองสมัยก็เจ้าโอ้ แกงเฮ็ดให้กินก็แล้วไป เจ้าข้าวงัวเป็นโตเป็นซอง
บ้านเฮาผัดเนาะ กินน้ำหวานเด้อพี่น้อง
<laughs> กินไปกินไปมันไปสิบัน
มันแบบโบได้หวานเนาะบัดนี้เนาะแซ่บอยู่
ข้างนี้นะข้างนี้นะ ข้างให้มังอื้อเปื่อยนี่
ใช่บ่
มังอื้อเปื่อยไปแล้วมังอื้อบ่ทันได้เปื่อยไปได้นะ บ่เปื่อยไปลิ้น กับเงิน
เด้
จาก
มื้ออื่นเพิ่นก็เกียมไปผ่าป่าอีกทั้งแม่เฒ่าก็ได้
ไปวัด กับเอาเนี่ยคู่แล้วเพิ่นไป
วัดป่าบ้านดงน้อยฮะตอนนี้ครูอยู่ไส
อยู่ว่าหนึ่งน้อยเพิ่นไปสมาธิอยู่วัดป่านี่
เออยาครูเจ้ยนะ เอาเพิ่นมาเมื่อก่อนน่ะเพิ่นมาเยี่ยมไปซื้อบ่ใช่
เมื่อได้เพิ่นไปมาอีกเทื่อ
เอาเมื่อก่อนเขาเห็นเพิ่นมากับ
เพิ่นมานั่นชื่อได้เพิ่นสังขารได้เพิ่นมาได้ เมื่อนะ
เออ ก็
บ้านนี้ก็เอาผ้าป่าไปถวายอยู่วัดใหญ่ลงน้อย เพิ่นจำศีลอยู่นี่แหละ
แม่นนั่นผ้าป่าบ้านเฮาไป ทอดถวายผู้นี่บ่บัดนี้
ถวาย
โอ้บ้าน อยู่หมู่บ้านเฮานี่ <laughs> ถือว่าบ่สมควรเติบได้เนาะผ้าป่าที่พากันเฮ็ดผ้าป่าสองข้างได้พี่น้องในปีนี้ สิไปทอดถวายอยู่ทางวัดใหญ่บัดนี้เนาะ
เฮ็ด ยาคู่ชักแล้ว
โอ้อันผู้อันเพิ่นมาใหม่นี่บ่
ผู้เป็นบวชนี่นั่นนะ แต่ถวายวัดป่าวัดใหญ่นะวัดบ้านน้อย
โดยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อมื้อนี้ก็ได้ ทักทายพ่อแม่พี่น้องอยู่ในบรรยากาศยามเที่ยงๆ กินน้ำหวานพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณในหลายที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคนเลย อันใดบ่สมมาภาควรก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อไว้พบไว้พ้อกันในอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี